เป็นความเชื่อของเราว่าหนังสือเนี่ยแหละมันคือรากฐานของการอ่านทั้งหมดเริ่มฝึกทำกาแฟกันเริ่มหาขนมหาอะไรที่มันพอจะแบบเป็นไปได้ในสเกลแบบเราใช้คำว่า book cafe ครับแทนที่จะเจอผู้อ่านปีละ2ครั้งเราได้เจอผู้อ่านเกือบทุกวันเงี้ยเราได้ทดลองทั้งแบบวันที่ไม่มีคนจนวันที่แบบคนแน่นร้าน เราอยู่กับตัวเทคตัวหนังสือมาตลอดก่อนหน้านี้เราทดลองทำร้านหนังสือเล็กๆแบ่ง part ทำหนังสือไปด้วยแล้วก็ถ้ามีลูกค้าเข้ามาเราก็พูดคุยกับลูกค้าแนะนำหนังสือได้เสิร์ฟกาแฟได้แล้วก็มีเบเกอรี่อะไรเงี้ยครับจนวันนึงก็ตกลงกันว่าเราจะทำเป็น The Alphabet Book Cafe แทนที่จะเจอผู้อ่านปีละ2ครั้งเราได้เจอผู้อ่านเกือบทุกวันเริ่มฝึกทำกาแฟหาขนมหาอะไรที่มันพอจะแบบเป็นไปได้ในสเกลแบบเราใช้คำว่า Book Cafe ครับ คือในสมัยก่อนเนี่ยครับพวกนักเขียนดังๆของโลกเนี่ยเฮมิงเวย์นั่งเขียนวรรณกรรมเรื่องสำคัญของโลกแบบในคาเฟ่นะครับแต่แค่บอกว่าตัว essence ของคาเฟ่จริงๆมันคือสถานที่ครับเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นตัวเองให้มากที่สุดในการเอาข้อความต่างๆทิ้งไว้เราอยากให้เขาเห็นบางประโยคคำบางคำมันค่อนข้างที่จะเป็นนามธรรมแต่พอเราสัมผัสบางทีเราได้1ประโยคเราได้1คำวันนั้นมันเปลี่ยนเราได้จริงๆนะครับเราก็พยายาม present ออกไปให้เห็นว่ามันมีคาเฟ่แบบนี้อยู่นะมาพักผ่อนซะอะไรเงี้ยครับบางทีอาจจะอ่านอยู่แล้วบ้างหรือไม่ได้สนใจจะอ่านแต่พอมาเงี้ยครับมันได้ใกล้อะครับเพราะหนังสือทุกเล่มในนี้สามารถหยิบไปนั่งอ่านที่โต๊ะไม่ชอบเอามาเก็บเรามี staff แนะนำเงี้ยก็ทำให้ตัวผู้อ่านที่เขาแบบอยากเริ่มอยากลองเงี้ยมันง่ายขึ้นมันไปทุกจุดเร็วขึ้นแล้วเราก็สามารถแนะนำได้แล้วมันก็เกิดการเริ่มต้นมันก็เกิดแบบเนี้ย ในช่วงแรกเนี่ยมีเป็น feel แบบพวก cafe hopper เนี่ยจะมาส่วนลูกค้าอื่นๆที่ตามมาก็จะหลากหลายอย่างที่บอกก็คือทั้งนักอ่านดั้งเดิมของสำนักพิมพ์อะไรเงี้ยครับกับลูกค้าที่มาทานกาแฟจริงๆแล้วก็มาเริ่มรู้จักเราเพื่อนใหม่ <laughs> หรืออะไรเงี้ยที่เราไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาแต่มันเข้ามาด้วยความเป็นคาเฟ่แล้วก็ความเป็นหนังสืออย่างเงี้ยพอมันผสมกันมันก็เป็นอย่างที่เราตั้งใจอะครับในช่วง period 3 เดือนแรกเนี่ยเราได้ทดลองทั้งแบบวันที่ไม่มีคนจนวันที่แบบคนแน่นร้านกาแฟเบเกอรี่อะไรเงี้ยครับประมาณ 60% ส่วนหนังสือหนังหาอะไรเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณ 30% แต่ก็จะมีกระจุกกระจิกอื่นๆเครื่องเขียนอะไรเงี้ยด้วยตัวหนังสือเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ของมันได้ตัวกาแฟก็เป็นตัวเสริมอยู่แล้วเราเริ่มเจอลูกค้าประจำที่แบบชัดเจนขึ้นมานั่งแบบ 3-4 ชั่วโมงอย่างต่ำลูกค้าประจำที่เราเข้ามาอะไรเงี้ยครับ เราก็คาดหวังให้มันยืนระยะไปได้ยาวๆเรายังมีแรงทำหนังสือได้อยู่ยังมีกาแฟให้ทุกคนที่เข้ามายังมีเครื่องดื่มดีๆให้ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นความคาดหวังของหลายๆธุรกิจในการเติบโตมันก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลาดูไปอีกก็แค่ทำตัวให้พร้อมคนอ่านมาลูกค้ามาแล้ว happy กับตรงนี้กลับไปอะไรเงี้ยอันนั้นละผมว่าน่าจะ win กันหมดอยากให้ทุกคนได้แบบลองมานั่งพักมาใช้ space ตรงนี้หนังสือที่เรามี ข้อความต่างๆ อย่างน้อยมันก็อาจจะทำให้แบบได้ moment นึงกลับไป